สวัสดีค่ะ ขนมเค้กนะคะ ในวันอังคารนี้จะเดินทางไปประกวด World Miss University ที่ประเทศเกาหลีค่ะ และนี่ก็เป็นการเดินทางครั้งแรก แล้วก็เป็นการประกวดครั้งแรกในต่างประเทศด้วยค่ะ ค่ะ ขนมเค้กรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ ที่จะได้ไปประกวด ก็ยังไงช่วยเป็นกำลังใจให้ขนมเค้กด้วยนะคะ ขนมเค้กพร้อมเต็มที่ค่ะ ที่จะทำให้ประเทศไทยมีชื่อเสียงมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญนะคะ เป็นกำลังใจอย่างเดียวไม่ได้ค่ะ ต้องเข้าไปโหวตเพื่อตำแหน่ง Miss Popular ค่ะ โดยการคลิกที่รูป Miss Thailand ใน www.wmu.or.kr ค่ะ และที่สำคัญนะคะ อยากรู้ว่าขนมเค้กทำอะไรบ้าง ต้องเข้าไปใน Facebook ของ Center Stage Academy นะคะ แล้วก็ ใน Facebook ของ Prince and Princess Thailand ค่ะ ขอบคุณค่ะ